อ่ะ นิ่งๆนะ
ฮัลโหลครับ
เอาบรรยากาศก่อน
ครับครับ ครับครับ
จะเปลี่ยนเป็นกล้องหลังยังไงอะพี่ อ๋อ โอเค
มัดผม
ผมก็ไปปลูกไว้ของจันทร์ที่อย่างเนี้ย ที่หาอะไรมาจาก
ว่า เขาดูแล้วกันนะ สวัสดีครับสวัสดี ทุกท่านทั่วโลกและทั่วประเทศไทยครับผมจอนนี่มือปราบครับตอนนี้มาอยู่ที่คลอง 11 ปทุมธานีหนองเสือครับวันนี้พาทุกท่านมาเยี่ยมชม กับบรรยากาศ ไร่กล้วยหอมพันธุ์ไต้หวันครับ ของพี่น้องผมน้องไส้จากจังหวัดขอนแก่นอำเภอไหนน้องสวัสดีครับ
อำเภอหนองสองห้องสวัสดีครับผม
สวัสดี นี่ครับเท่าแก่ครับนี่ครับสู้ชีวิตครับจากเฮ็ดไร่เฮ็ดหน้าจากทำไร่กล้วยแค่1ไร่นะครับตอนนี้มีอยู่ประมาณเกือบ 1,000 ไร่ครับเช่าที่ดินแถวคลอง 11หนองเสือ จังหวัดปทุมธานีนะฮะตอนนี้ผมอยู่ในบรรยากาศผมก็ไม่เคยเห็นครับบ่เคยเห็นคือกันกระจังหวะเลยเดี๋ยวมาเบิ่งกับตาเจ้าของป๊าดเพิ่งเคยเห็นแต่กล้วยที่เขาวางขายในเซเว่นนะครับลูกละ9 บาทเลยเนาะ
ครับผม
ลูกละ9 บาทนี่แหละครับคือเจ้าของสวนที่ส่งให้กับเซเว่นทั่วประเทศไทยครับจะเชิญครับไอ คือตอนนี้มันอายุหลายไปไหนก่อนเนี่ย
ตอนนี้
9-8 เดือน
8 เดือนครับผมย่าง9 เดือนครับ
อ๋อ8 เดือนย่าง9 เดือนบ่อันนี้ท่านตุ๊จีนบ่
ตุ๊กจีนครับผม
ต้นหนึงนี่คือเครือเดียววะต้นหนึง
เครือเดียวครับผม
อ๋อนี่เฮาต้องหุ่มมันไว้เพื่ออะไร
ก็บ่ให้มันไล่บ่ให้นกเข้าไปเฮ็ดรังข้างในบ่หวีมันงอขึ้นเนี่ยนกพวกหนูนี่ไปเฮ็ดรังอยู่ข้างใน
อ๋อหมายถึงว่าเฮาต้อง มาคุมตอน มันสำใดอายุสำใด
เนี่ยประมาณนี้แล้วพอได้แล้วครับ
อ๋อประมาณนี้ก็เริ่มห่อแล้วแม่นบ่
ครับผม
อ๋อ แล้วถามเนี่ย กันเราปลูกแบบนี้มันเฮาต้องเฮ็ดร่องแบบนี้บ่ ร่องสวน
ก็น้ำมันเขาบ่ต้องเฮ็ดร่องอะไรครับเฮ็ดเป็นแบบว่าสปริงเกอร์มีสปริงเกอร์น้อยๆเปิดน้ำใส่
อ๋อมินิสปริงเกอร์เปิดน้ำใส่บ่ดิ
ครับผมเจาะน้ำบาดาลขึ้นมาแล้วก็ ปั๊มแล้วใส่
แล้วนี่เฮาต้องหดบ่นี่หรือไง
ก็หดให้
ใช่แบบไหนหดนี่
ผมเป็นเรือรดน้ำครับผม
เอาเรือรดน้ำบ่
ครับผม
อ๋อ เรือรดน้ำมีบ่ไอ้ที่เฮาขยายพันธุ์ต่อก็คือพวกนี้มั้ยเนาะ
ครับ
นี่คือไอ้ต้นกล้วยที่เราจะขยายพันธุ์ต่อครับเห็นเขาบอกว่านี่ครับก็คือหน่อกล้วยจะเป็นแบบแท่งมันบ่คือตัดออก
ก็เขาก็แบบว่าขุดอะแทงเอาข้างๆเขาก็ยกเป็นนอไปปลูกคือจังกล้วยน้ำว้าบ้านเฮาเนี่ยครับผม
ครับ สุดยอดครับนี่ครับบรรยากาศของ คนสู้ชีวิตครับนี่ครับจากจังหวัดขอนแก่นตอนนี้มีไร่กล้วย พันไร่มาสั่นผมก็มาเห็นผมโอ้ดูครับนี่ครับนี่ขนาด ตรุษจีนเห็นบอกว่าตรุษจีนได้ขายนะครับ ตอนนี้กำลังจะไปส่งเห็ดออกต่อประเทศไหนก่อนนะ
ผมกำลังเรื่องจะส่งไปญี่ปุ่นครับ
ตอนนี้เท่าแก่กำลังจะทำเรื่องส่งออกไปประเทศญี่ปุ่นนะครับตอนนี้เรื่องกำลังผ่านแล้วนะฮะครับสนใจที่อยากจะทำเกษตรกรรมพื้นที่นาพี่แกบอกว่าทำอยู่ในขนาดไร่หนึ่ง2 ไร่ก็ยังได้เป็นบอ หนึ่งไร่หนึ่งไร่หนึ่งไร่ได้กี่ต้นนะ
หนึ่งไร่ได้400ต้นครับผม
หนึ่งไร่ได้400ต้น หนึ่งต้นได้กี่เครือ
หนึ่งต้นได้หนึ่งเครือครับ
หนึ่งต้นได้หนึ่งเครือเครือละ
เครือละ
ส่งตลาด
ได้200 บาทตอนนี้ครับ
200 บาทต่อหนึ่งต้นแล้วถามว่าหนึ่งไร่นี้เป็นจำนวนเงินเวลาขาย
ก็ไร่หนึ่งปลูกได้400ต้น
ไร่หนึ่งปลูกได้400ต้นขายได้อยู่ประมาณ
40,000 40,000ถึง80,000
40,000ถึง80,000ต่อหนึ่งไร่ ดีกว่าเห็ดหน้าเห็ดมั่นหมดนะครับโอ้สุดยอดเลยครับแล้วถามว่าถ้า5 ไร่นี่แล้วใช้ระยะเวลากี่เดือนครับ
9 เดือนครับ
9 เดือนได้ผลครับมีตลาดรองรับครับเพราะว่ากล้วยพวกนี้ส่งออกตอนนี้เท่าแก่กำลังทำเรื่องส่งออกประเทศญี่ปุ่นนะฮะและกล้วยพวกนี้เซเว่นรองรับครับตลาดไทยรองรับเยอะแยะครับผมมาเห็นกับตาแล้วครับเลยเอาความรู้ดีๆมาให้พี่น้องเผื่อทุกท่านอยากจะทำเกษตรกรรมเกษตรกรแบบพอเพียงไร่นาสวนผสมมีที่ดินหรือไปเช่าพี่แกก็มาเช่าที่ทำนะครับไม่ใช่ที่ของตนเองแต่เขาด้วยมันสมองและก็สองมือและหัวใจอันยิ่งใหญ่ครับนี่ครับพันไร่ครับ เดินชมครับตอนนี้ผมก็มาดูบรรยากาศ ฟาร์มกล้วยหอม หมายถึงว่าไร่หนึ่งเด็ก400ต้นเลยวะ
ครับผม
โอ้ไร่หนึ่ง400ต้นครับหนึ่งที่หนึ่งไร่400ต้นท่านใดสนใจ พันกล้วยนะครับติดต่อผมคนเดียวนะครับอย่าไปติดต่อเท่าแก่นะครับ <laughs> ซูเปอร์หูดอกซูเปอร์อินดี้ ดูเลยครับนี่ขนาดน่าจะประมาณกี่เดือนครับ
อันนี้ก็8 เดือนกว่าจะ9 เดือนแล้วครับผมก็ตัดตรุษจีนเลยครับ
นี่จะ9 เดือนแล้วครับ นี่ตัดตรุษจีนครับตัดกุมภานะตรุษจีนนี่สวนนี้คือขายตรุษจีนทั่วประเทศไทยครับ นี่ครับคือผลผลิตจาก ฟ้าไร่กล้วยหอมพันธุ์ไต้หวันนะครับสุดยอดเลยนะครับนอนี่เขาจะเอามาขายกันได้พอนั่นบ่
คันเอานาสวนเขาขายปกติก็ละ8 ถึง 10 บาทแต่ผมไปส่งน้ำอีสานน้ำหยังสี่ก็15 บาท
บ่โอ้นอก็ขายได้บ่กล้วย
ครับผม น้องเขาก็ขายได้ครับ
ใบล่ะขายได้บ่
ใบขายว่าได้ใบกล้วยพวกนี้มันกรอบนะครับ
อ๋อใบพวกนี้กล้วยกรอบเนาะ
ครับผมซุ้มเขาไปเฮ็ดไปพับไปเอียงกันนะพวกงาน อย่างเฮ็ดพญานาคพวกงานใบสีอย่างเราค่อยใส่ใบกล้วยด่าง
ต้นทุนต่อหนึ่งไร่ลงทุนที่แรกนี้เท่าไหร่เล่าให้พี่น้องเราฟังหน่อย
ก็ ไร่หนึ่งก็ พวกรวมต้นทุนรวมปุ๋ยรวมหยังอ่ะบ่เกิน20,000 บาทต่อไร่
ไม่เกิน20,000 บาทต่อหนึ่งไร่ลงทุนทีแรกนะครับพี่แกบอกว่าไม่เกิน20,000 บาทต่อหนึ่งไร่ลงทุนทีแรก ไร่หนึ่งปลูกได้400ต้นครับคิดดูครับต้นหนึ่ง ใช้เวลาระยะเวลา8 เดือนถึง9 เดือน สามารถผลิตผลและ สามารถมีตลาดรองรับครับนี่กล้วย ของ คนบ้านผมครับขอนแก่นขอนแก่นขอเสียงคนขอนแก่นนะแต่ขนาดตาดีสูวนมาได้ดอก ของแท้ของแท้ครับ ครับ
ซุมนี้มันก็ตายถูกล้มถูกหยัง
คนกดไลค์เยอะไหม
เยอะพี่
หลังจากมันติดมาแล้วเขาต้องบำรุงอย่างแน่บน
ก็แค่ใส่ปุ๋ยเคมีจั่งซี้นะครับก็ใส่ปุ๋ยสูตรธรรมดาเรานี่จะมีสูตรเสมอ
อืม อืม
แล้วก็มันจะเป็นช่วงมันว่าตั้งแต่1 เดือนถึง4 เดือนน่ะใส่สูตรใดจาก 4 เดือนไปหา6
อ๋อ อ๋อ
เดือนน่ะกล้วยตั้งท้องแล้วเราใส่สูตรใด
อืม
มันค่อยออกมาใหญ่มายาวจั่งซี้นะ
อ๋อ กับบ่ได้มันก็บ่ได้เบิ่งยากทุกปานใดดอกเนาะ
อ๋อบ่ได้เบิ่งยาก
แต่ละมื้อนี่ก็บ่ได้เบิ่งหยังหลายแม่นบ่
บ่ได้เบิ่งหยังหลายครับผม
หดเราหดน้ำมื้อละจักเทื่อเออ
ก็อยู่นี่คันใกล้ตัดจั่งซี้ผมก็รดมื้อละสองรอบครับผม
อืม
แต่ก็คันอยู่นำบ้านเราก็อาทิตย์หนึ่งรดจักสองเทื่อจั่งซี้ก็ได้
อ๋ออาทิตย์หนึ่งรดน้ำสองครั้งก็ได้แถวบ้านต่างจังหวัดลองดูนะครับผมเอาความรู้ให้ดีดีกว่าไปรีดไถชาวบ้านกินนะครับเผื่อข้าราชการท่านใดอยากจะมีอาชีพรองรับผมเอาความรู้ดีๆมาฝากทุกท่านนะครับนี่นะฮะกับเกษตรอยู่แบบพอเพียงอยู่แบบตามรอยพ่อนะครับกับ เกษตรนักอันนี้มาจากอีสานนะครับมาไกลจากขอนแก่นตอนนี้ก็มาทำมากินมาเช่าที่ดินตอนนี้มี1,000 ไร่ปลูก700กว่าไร่เกือบ1,000 ไร่ครับที่หนองเสือครับเป็นกำลังใจให้คนไทยทั้งประเทศครับเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกท่านครับมีโอกาสก็ติดตามและก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับมีแต่ความสุขนะครับผมเอาความรู้ดีๆมาฝากมาเจอพี่แกมาเที่ยวสวนกล้วยหอมพันธุ์ไต้หวันนะครับที่ ส่งขายทั่วเซเว่นประเทศไทยนะครับนี่ครับลูกใหญ่มากครับครับผม ลาแค่นี้ก่อนครับผมขออนุญาตไปดูดบุหรี่ก่อนครับไม่อยากดูดบุหรี่ออกโทรทัศน์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ